สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยวจะชวนเพื่อนๆมาฟินกับ Craft chocolate รางวัลระดับโลก ที่ Cote x PARADI ค่ะ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ทางร้านได้รางวัลช็อกโกแลตระดับโลกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัล International Chocolate Awards World Final สี่ ปีซ้อน และ Academy of Chocolate Awards ประเทศอังกฤษ สาม ปีซ้อนเลยค่ะ
Wow.
มาค่ะ เราเข้ามาในคาเฟ่ภราดัยกันนะคะ ร้านตกแต่งมินิมอลแบบว่าสไตล์นี้นะ บรรยากาศน่านั่งมาก ๆ เลยค่ะ ภราดัยคราฟต์ช็อกโกแลตแบรนด์ไทยที่ใช้วัตถุดิบหลักอย่างเมล็ดโกโก้ ที่เก็บจากสวนหลังบ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดได้ว่าเป็นโกโก้ช็อกโกแลตนครศรีธรรมราชอย่างแท้จริงเลยค่ะ เราสนใจอยากทานช็อกโกแลตบอนบอนทรงกลมสีสันสดใสสอดไส้ต่างๆ มากมาย แต่วันนี้นะหมดเกลี้ยงร้านเลย โอ้ยแอบเสียใจเลยค่ะ อดทานเลยอะช็อกโกแลตบอนบอนราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น แต่แต่ยังมีช็อกโกแลตแบบบาร์ค่ะ ราคาบาร์ละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ อยู่ในตู้ให้เพื่อนๆได้เลือกทานได้เลยล่ะ เครื่องดื่มที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ ก็คือเครื่องดื่มช็อกโกแลตนั่นเอง มีให้เลือกทั้งแบบร้อนและเย็นนะคะ เริ่มต้นที่แก้วละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ เราตัดสินใจเลือก signature ช็อกโกแลตค่ะ ซึ่งทางร้านนะบอกว่าความหวานในแก้วนะมาจาก craft chocolate สูตรลับของภราดัยล้วนๆเลย โดยมีการสับช็อกโกแลตบาร์เป็นชิ้นเล็กๆ และทำการละลายผสมกับนมทำให้ได้รสช็อกโกแลตแบบ pure ๆ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลมาเจือปนเลยค่ะ โอ้ว้าวมากเลยใช่ไหมคะ และแก้วนี้นะคะคือ signature ช็อกโกแลตที่เราสั่งมาค่ะ รสชาติคือช็อกโกแลตเข้มข้นมากค่ะทุกคน บอกเลยว่าเด็ด ใครสายช็อกโกแลต lover นะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง Check in ที่เที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ